วันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ขอเชิญเที่ยวงาน สืบสานประเพณี บุญบั้งไฟ ตำบลทุ่งกุลา ณ ตลาดยิ่งเจริญ กำนันภูบัวลี พบกับหมอลำขวัญใจแฟนๆ แมนจักรพันธ์ เต็มวง
ใจยังว่างบ่ไหลทางพ่อหน่อย ใจยังว่างบ่ไหลทางพ่อหน่อยเด้อเพียงก็ก่อยบ่ลอยจอยผู้สาว มักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอ มักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอกี่ต่อเธอคนเดียวจะมาเที่ยวทาง
อย่าลืมวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ พบกับหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ในงานบุญบั้งไฟณ
งาม คอยเอา งามก็อาย
บ้านยางใหญ่ ตำบลทุ่งกุลา ตลาดยิ่งเจริญ กำนันภูบัวลี แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
ยาวอย่าเฝ้าสว่าหลายใจเผยความในกับอายได้บอกผู้สาวบ่เว้าเล่นเป็นหมาหยอกไก่ชั่วคราวมักผู้สาวคนดีอีหลีแฮ